ครับกับสวัสดี FC ของทางช่องเซียนนาดีทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันพระนะครับ วันพระ มาวัดเด้อครับเด้อ แล้วก็เป็นมื้อวันที่10นะครับวันจันทร์ที่10กรกฎาคม2566ครับมื้อนี้ก็ หลังจากมาทำบุญแล้วนะครับสันจังหันแล้ว เฮาถวาย พระหันจังหันเพิ่นแล้วเราก็เฮาก็มาตามต่ออีกครับตัวเลขแนวทางรอบนี้ก็ ลาวพัฒนาคือเก่านะครับกับหลวง พี่เอนะครับหลวงพี่เอนะครับ ตัวเลขรอบนี้ก็ เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนะครับก็ มี FC โอนเงินมาทำบุญรวมแล้วเด้อครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ คุณอีหยังเนาะคุณ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเพิ่นบ่อยากออกนามนะครับ สงสัยเพิ่นอยู่เมืองนอกนะครับคุณลอนล่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าชื่ออยู่ในบัญชีเพิ่นที่เพิ่นโอนมาเป็นชื่อภาษาไทยแต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกชื่อออกเสียงเรียงนามนะครับ เพิ่นก็โอนเงินมาให้ 4,000 นะครับเพิ่นก็ แบ่งมาให้เซียนนาเดียเก็บไว้ถ้าทำบุญ เพื่อสร้างองค์พระแม่ธรณี ครับ 2,200 ครับแล้วก็มาถวาย มอบให้หลวงพี่เอนะครับ 2,200 แต่ว่าเซียนนาดียังพันให้เขาในเมืองนะครับ มื้อใดเอาเงินออกมาถวายเพิ่นจังค่อยสิ ลง YouTube ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับสำหรับ เพิ่นถวายให้พระอาจารย์เอนะครับ ร่วมสมทบทุนสร้าง ซื้อกองเพลนะครับซื้อกองเพลนะครับ 2,200 ครับ ก็ขอบคุณคุณลอลล่านะครับคุณลอลล่าหรือว่า ประมาณนี้แหละครับภาษาอังกฤษเซียนนาดีก็บ่คล่องคือกันเพราะว่า เพิ่นก็ แต่ว่าชื่อภาษาไทยอยู่ในบัญชีที่เพิ่นโอนมาให้นี่ก็เป็น บ่อยากออกเสียงเรียงนามนะครับก็ได้บุญขอให้ได้บุญได้หลายเด้อครับคุณลอลล่า แล้วก็ บุญที่ท่านเฮ็ดมารอบนี้ก็ขอให้ โด่งให้ดัง ขอให้โด่งให้ดังคือจังเสียงกลองเสียงฆ้องนะครับ ก็เฮ็ดอิหยังก็ให้ร่ำๆรวยๆไปหน้าเฮ็ดอิหยังก็ให้ เป็นเศรษฐีเป็นทางหน้าเด้อครับเด้อครับสำหรับคุณลอลลาครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบนึงนะครับ ครับเฮาก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ หลวงพี่เออีกต่อรอบนะครับเนาะ ครับเข้าไปเบิ่งนำกันครับ ครับหลวงกราบนมัสการหลวงพี่เด้อครับเด้อ
ครับครับครับผม
ครับ กราบนมัสการหลวงพี่ครับรอบนี้เป็นไดครับหลวงพี่ลาวพัฒนา แก้มือให้ FC เนาะให้ญาติโยมเพิ่นได้ลุ้นได้เสี่ยงนำกันครับ ก็เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนครับมื้อนี้เพิ่น หยุดวันใดหลวงพี่ไปเรียนต่ออีกครับ
เสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์ไปเรียน
อ๋อเสาร์อาทิตย์เนาะนี่เพิ่นเรียนอยู่บ้านครับเพิ่นเรียนส่งทาง อินเทอร์เน็ตหรือทาง ไลน์ทางอันนี้ล่ะครับระบบอินเทอร์เน็ตของเพิ่น
เสาร์อาทิตย์ไปเรียน
ครับเพิ่นโอนเงินเข้ามาให้แล้วผมพันไปเอามาให้เด้อหลวงพี่
ครับครับครับ
2,200เพิ่นแบ่งมาให้ผม2,200เอาไว้ตา
ครับ
บูชาไว้ถ้าสร้างพระแม่องค์พระแม่ธรณี2,200เราก็มา ร่วมซื้อ กองเพล2,200ครับ เพราะว่าผมยังพันได้เข้าในเมืองอยู่ครับเดี๋ยวผมสิไป อีกรอบนึงถ้าเข้ารอบนี้จะเอามาร่วมใส่กันไว้ให้มันได้หลายกว่าเก่าครับ ขอให้ปังๆครับ ขากล่องสูงหมดเนี่ยขากล่องยัง มันเป็นภาพไล่ สู้มองเลยก็ไล่
ไฟมันหลอก
มันไล่มันเป็น มันซุ่มกล่องไรก็ได้ นี่เขียนไว้เด้อยังจังว่า5-6 นาที บางทีก็บรรยายไปนำหมด วิ่ง3ต้นรอบนี้ มาแห้งเนาะ3นี่ ครับเด่น3นะครับเด้อเด็ก วงกลมเต็มนะครับ มันจะหาป้องออกไปขังมันไว้แล้ว3 <laughs> ครับ FC จะได้เห็นถนัดครับ
วิ่ง3 38นะ จับใส่กันเลย
บ่ต้องกลับเด้อหลวงพี่
38ครับ
เดี๋ยวผมสินั่นมันสิเป็นหลายตัว
จับ 38จับ35จับตัวนี้48
มี36ความบ่
3 6 3 6
ครับ มา3ต้องมาเด่นซุมนี่ละ
4 9
48 49 ครับโอ้ส้นกันครับรอบนี้49ส้นกันหลายสำนักแล้วเด้อ49
9 4 9
48 38งามครับตัวเลขรอบนี้ครับ รอบนี้เลข ตัวเลขของพระอาจารย์ งามครับ โอ้เด่น2คู่นี่เห็นบ่ครับ
ครับสองคุยเนาะ
มีตัวร่องบ่ครับ
ครับเดี๋ยวเราลงตัวกันนะครับเนาะ
ครับเอาตัวกัน
กัน
ป้องกันไว้เนาะ
ครับ
เลขบ่หลายคู่
กัน36
โอ้กัน36
กัน34
ครับมาแรงก็คือ3ครับ3เพิ่นวิ่ง3นะครับเราต้องเบิ่งให้ดีครับ FC
กัน 34
บางทีเพิ่น เด่นตัวใดเราก็ เอาตัวเด่นของเพิ่นมาเป็นตัวยืนนะครับ
กัน 34
วิ่งเด่นที่3นะครับ
วิ่งเด่นที่ 3รอง8นะครับ
รอง8
วิ่งเด่นที่3รอง8นะครับเลข วิ่ง3นะครับ
ครับ
วิ่ง3รอง8นะครับ
ครับ
จับ38 35จับ48 49นะครับ กัน36 34นะครับ
ครับผม
ครับผม
ตัวสุดเด่น38กับ48เนาะ
ครับ38 48นะครับ
ครับครับ หลวงพี่มีจุดประสงค์ว่าอยากสร้างกองเพลบ่ครับ
ครับถือของเพี้ยนถวายวัดนะครับ
ครับเดือนนี้ขณะนี้ก็หัวก็เริ่มมีเงินเริ่มต้นอยู่
วัด
2,200 นะครับเงินเดือนนี้ปัจจัย ส่วน FC ท่านใด อยากร่วมทำบุญนะครับบ่ว่าสิบ่ได้มาจากการถูกหวยหรือว่าอยาก จุดประสงค์อยาก เป็นเจ้าภาพทำบุญเด้สร้างกองเพลก็ เอาเบอร์โทรหลวงพี่เขียนให้เพิ่นนำนะครับเขียนไว้
ติดต่อมาทางเบอร์โทรเลยครับ
ครับ ครับติดต่อไว้โลดเพราะว่า ถ้าเอาเบอร์เซียนนาดีบางครั้งอาจสิบ่ได้รับครับ เอาเขียนไว้ทางนี้ก็ได้ครับ
นะครับเดี๋ยว
ครับ จังค่อยนั่น
ครับ ผู้ใดมีจุดประสงค์รวมทำบุญนะครับรวมทำบุญร่วมกันได้นะครับเนาะก็จำเป็นต้องถูก โชคลาภนะครับ มาทำบุญร่วมกันได้ครับ
ครับ เพราะว่า
ลงเบอร์โทร
ผู้เพิ่นอยากบ่ได้มักเกี่ยวกับตัวเลขเพิ่นอยากทำบุญก็มีนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ กับหลวงเบอร์หลวงพี่เอเด้อครับเด้อ โทรมาปรึกษาเพิ่นมาคุยกับเพิ่นได้นะครับ
เบอร์นะครับเนาะ0635247168นะครับเนาะ
ครับส่วนหมายเลขบัญชีก็จังค่อยท่านใดอยาก ร่วมบุญร่วมกุศลนำเพิ่นนะครับก็จังค่อยโทรมาหาเพิ่นเป็นการส่วนตัวเด้อครับ เพราะว่าเซียนนาดีบ่รับเงินพันนะครับเพราะว่า ให้เขาหาเพิ่นโดยตรงเด้อครับเด้อ
ครับคำว่านี้ก็ได้
ปัจจัยแล้วเพิ่นสิ เท่าใดเพิ่นสิรายงานเซียนนาดีมาให้แจ้งข่าวพี่น้องเฮาฟังไปอีกรอบนึงนะครับ ครับก็หันมาทางนี้นะครับให้ FC แคปหน้าจอเพิ่น ครับ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ <coughs> แคปหน้าจอบ่หลายครับเลขหลวงพี่รอบนี้ ตัวกันก็มีอยู่2คู่ครับ สำหรับมื้อแลง สองทุ่มครึ่งนะครับวันที่10กรกฎาคม2566ลาวพัฒนา ศิษย์ปู่ยางคำหลวงพี่เอนะครับวิ่ง3เด่น3นะครับ ร่อง8สุดจับคู่ก็มี3 8 4 8ครับเด่นสุดพร้อมแล้วก็3 5 4 9ก็บ่แม่นว่าบ่เด่นแต่ว่า มาได้คือกันเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับมาด้วยกันครับ
สุดกันก็มาได้ครับ
ครับ
ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ให้หลวงพี่อวยพร FC นะครับ
ครับผมก็ให้ FC ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงครับรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงรวยๆกันทุกคนมีโชคมีลาภกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับถ่ายคลิปนี้เซียนนั่นดีเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อหลวงพี่เพิ่นอวยพรแล้วเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ